สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจ MG ประชาอุทิศ 2020 ผมปาล์มที่ปรึกษาการขาย วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับสาวๆของ ทางทีมงานขายกันนะครับ และสาวๆแต่ละท่านนั้นจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นของรถแต่ละรุ่น จะมีรุ่นไหนบ้าง โปรโมชั่นอะไรบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม
MG ประชาอุทิศสวัสดีค่ะ หนูนะคะที่ปรึกษาการขายสีนวลค่ะสำหรับวันนี้นะคะสีนวลนะคะจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆกับลูกค้า MG ประชาอุทิศของเรานะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น New Extender ค่ะออกแบบดีไซน์กระจังหน้าใหม่ใหญ่ขึ้นและด้านในนะคะออกแบบมาเสมือน SUV เลยค่ะห้องผู้โดยสารสวยหรูเรียบหรูดูดีนะคะและถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ จะเข้ามาดูสอบถามสัมผัส รถ Extender ของเราและทดลองขับนะคะสามารถเข้ามาค่ะเข้ามารับชมได้ที่ MG ประชาอุทิศของเรานะคะหรือ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะทางเพจเราจะบอกเพจอีกทีนึงนะคะและโปรโมชั่นของเราก็คือลูกค้าสามารถเลือกรับดอกเบี้ย 0% ค่ะนาน 5 ปีหรือ เลือกดาวต่ำนะคะหรือลูกค้าจะได้โปรโมชั่นมากกว่านี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ 0637756798 ค่ะและแอดไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หวานที่ปรึกษาการขายนะคะจาก MG ประชาอุทิศ วันนี้นะคะหวานจะนำเสนอในส่วนของรถ MG ZS X Plus นะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา 799,000 บาท จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ1,500 ซีซี 114 แรงม้านะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นท็อปนะคะ รุ่นท็อปก็จะในส่วนของส่วนต่างจากรองท็อปก็จะมีในส่วนของซันรูฟนะคะล้อแม็กขอบ 17 พร้อมเซ็นเซอร์ลมยางนะคะ กล้อง 360 องศา เพิ่มเติมมาในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี ปัดน้ำฝนออโต้ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของโปรโมชั่นและข้อเสนอดีๆนะคะ วันนี้หวานจะนำเสนอในส่วนของการดาวขั้นต่ำ 5% นะคะ หรือลูกค้าสามารถเลือกรับที่ดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปี ทุกข้อเสนอตรงนี้นะคะหวานจะมีในส่วนของแถมชุดแต่งรอบคันให้ลูกค้าด้วย กรณีนะคะลูกค้าสามารถติดต่อหวานได้ในกรณีที่จะ test รถนะคะ หรือว่าอยากได้แคมเปญดีๆ สามารถติดต่อหวานได้ที่เบอร์ 3638688 หรือแวะมาเยี่ยมชมที่โชว์รูมได้เลยนะคะ หวานยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์เป็นที่ปรึกษาการขาย MG ประชาอุทิศค่ะ วันนี้เมย์จะมาแนะนำรถยนต์ MG HSX นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลย รถยนต์ MG HSX ของเราอะค่ะ มาด้วยเบาะสปอร์ตนะคะ แล้วก็ปรับเบาะไฟฟ้า ประตูท้ายไฟฟ้า ด้านหลังอะค่ะ ก็จะมีแอร์ตอนหลังให้นะคะ มีที่พักแขนค่อนข้างจะนั่งสบายมากค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นของเราอะค่ะ ตัวนี้จะอยู่จะมีฟรีดอกเบี้ยนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็น ช่วยโปรช่วยดาวก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงติดต่อเมย์มาได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ ที่สาวๆได้นำเสนอโปรโมชั่นของแต่ละรุ่น ถ้าลูกค้าสนใจมาเยี่ยมชม มาทดลองขับ และมาดูข้อเสนอราคานะครับ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม MG ประชาอุทิศ ผมปาล์มและเพจ MG ประชาอุทิศ 2020 ขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ๊ยเอาใหม่พี่อีกรอบนึงรับดอกเบี้ยศูนย์ผ่อนดอกเบี้ย 0% ได้ถึงโอ๊ย งงอ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะมี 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 ขอบคุณค่ะ
เป็นเบาะสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับ หยุดก่อนเนี่ย